สองเฒ่า
สองเฒ่า
จะ
จะเล่าเรื่อง
เล่าเรื่อง อีกแล้้วค่ะ
อีกแล วครับ สองเฒ่าวันนี้อยู่ที่ลานแสดงของช้าง หมู่บ้านช้างบ้านตากลาง ตำบลกระโพอำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ วันนี้จะพาท่านชมความสามารถของช้าง ในหลายๆรูปแบบ เชิญชมคลิปได้เลยครับ
จังหวัดสุรินทร์ขอนำท่านผู้มีเกียรติชมการแสดงความสามารถของช้างไทยในชุด ช้างคู่บ้าน คชสารคู่แผ่นดิน นับต่อจากนี้ไปท่านจะได้สัมผัสความน่ารักแสนรู้ระหว่างคนกับช้างสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่มากด้วยความสามารถ
คุณนะครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับทุกท่านนักแสดงด้วยครับ เวลาที่ทุกคนรอคอยก็เดินทางมาถึงแล้วครับช่วงแรกช่วงนี้นักแสดงก็จะมาโชว์ความน่ารักโชว์ตัวกันก่อนครับผมได้แนะนำชื่อนักแสดงให้ทุกคนได้รู้จักกันนะฮะ โอเค ดูชมครับผมช้างมาทั้งหมดแต่ก็เสียงเอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจด้วยกันแล้วกันครับผมสองโอเค โอ้ เออแจกไม่แจกเจ้าหน้าที่เลย อ่าโอเคครับอ่ะไม่เป็นไรนะดูชมไปเรื่อยกันแล้วกันนะครับบรรยากาศช่วงนี้กับความสามารถในการวาดรูปของช้างศิลปะของช้างครับ The show is the painting. ศิลปะของช้างครับผมวาดเสร็จก็จำหน่ายเลยนะฮะในราคาสามร้อยบาทเท่านั้นก็แจ้งเจ้าที่ได้ครับสามร้อยบาทครับ This painting is for sale at three hundred บาท เต้นระบำเต้นรำมาตอนนี้ก็ให้นักแสดงได้พักหายเหนื่อยสักครู่รับรางวัลน้ำใจจากทุกท่านกันต่อครับช่วงเบรกที่สองครับ นิ่งสบายสบายมือซ้ายยกมือบ๊ายบายนะครับผมมือซ้ายบ๊ายบายนะจ๊ะบ๊ายบายนะ ยากเลยยัง พร้อมแล้วนะครับแสนคูณ โอ้ย หยอดไปจังหวะนิ่มๆครับแต่ยังไม่แม่นนะพลาดไป อ่ะต่อไปนะครับน้องไอด้าต่อเลยครับผม ลงไปที่ห่วงครับ พอดีพอดีนะครับนิ่มๆนะ ไม่แรงมากนะ ระยะนี้ เอาชุด เอ้ย ต่อไปแล้วครับน้องน้ำค้างนะครับน้ำค้าง นะครับสับเท้าหาจังหวะก่อนขึ้นอีกแล้วครับจังหวะนี้นะครับวางผลนี้นะครับคุณผู้ชมชุดไปเรียบร้อย ยอดทองครับยอดทองสนามวันทูทรี ชุดใหญ่ ครับนะครับช้างแฝดระยะไกลนะฮะครับเชือกนี้ระยะไกลเลยนะครับผมในระยะนี้เลยนะจ๊ะ ชุด โอ้ ต่อไปนะครับแสลงดังแบบแจมๆเลยนะจ๊ะทองแท้ขึ้นแล้ว เรียบร้อย ลูกนี้จะทำประตูประเดิมประตูแรกได้หรือเปล่าครับทุกท่านครับ ไปลูกนี้ ไขว้ลูกนี้ครับออกไกลๆเลยนะฮะ หมดความหวังนะครับไปเชือกยังไม่ตรงกรอบแสนคำนะครับไขว้โชว์อีกวันทูทรีคิก คิกไปลูกนี้ยังไม่ ว่า หล่อนจะทำได้หรือเปล่า ไม่รู้นะครับจะได้กันโอ้ มาเรื่องน้องแสงพูนรอดีๆนะครับเบาๆคลิกไปตรงนี้ยังเซฟได้ทางสายตาผู้รักษาประตูเขาโอเคดีนะยังค่อนข้างมาไม่ถึงนะครับการจะถึง ทางโชว์หน่อย นะครับเตะควายนะครับฟรีคิกลูกนี้ คลิกไปลูกนี้ นะครับน้ำเพชร เพชร เอาเลยครับจุ๊บแจงใกล้ตัวไปเอาให้ได้ตัวที่สอง นะครับผู้รักษาประตูขวัญกำลังใจไม่ค่อยมีแล้วเรียบร้อย มาแล้วครับเป็นประตูที่สองแล้วครับผมบอกแล้วนะครับว่าแรงไปปลาย แรงท้ายแรงปลาย มาแล้วครับทองคำไปลูกนี้
ถ้าชอบกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ครับ